สามสูบปีกนก คู่แข่ง R เก้า ถือกำเนิด Honda V three R ตัวแทน CBR หกร้อย RR Super Sport ตัวใหม่ รายละเอียดจะเป็นยังไง MotoRival จะพาไปดูกัน ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา Honda ได้ทำการเปิดตัวเครื่องยนต์ต้นแบบที่มาในรูปแบบ สาม สูบ V พร้อมระบบอัดอากาศเทอร์โบไฟฟ้า e-compressor ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยีใหม่จากค่ายปีกนกที่น่าสนใจไม่น้อย ทางด้านปริมาตรกระบอกสูบถึงแม้จะยังไม่มีการระบุเอาไว้ แต่ก็มีการวิเคราะห์เอาไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย ซีซี เพื่อให้สามารถเกาะกระแสไปกับเครื่องยนต์ใหม่ของ MotoGP ได้ ในเวลาต่อมาก็มีคนค้นพบว่าค่ายปีกนกได้ทำการจดเครื่องหมายการค้า V three R ที่เห็นชื่อเว็บแรกก็ทำให้เรารู้ได้ทันทีว่าจะต้องเป็นชื่อของรถต้นแบบคันดังกล่าวในรุ่น production อย่างแน่นอน พร้อมยังทำให้เราทราบด้วยว่ามันจะมาในรูปโฉมของรถสปอร์ต และเมื่อเดือนก่อนแอดมินฟอร์ดก็เคยทำการวิเคราะห์เอาไว้ว่ามีความเป็นไปได้ที่ Honda จะแบ่งพื้นฐานของเครื่องยนต์นี้ออกเป็น สอง รุ่น นั่นก็คือเครื่องยนต์ที่ทำการติดตั้ง e-compressor เหมือนกับรถต้นแบบ ที่มาพร้อมกับพละกำลังและเทคโนโลยีขั้นสุดของค่าย เพื่อทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวโชว์ความก้าวหน้าของแบรนด์ ขณะเดียวกันพวกเขาก็จะทำการเปิดตัวรถรุ่นหายใจธรรมชาติไร้ระบบอัดอากาศ ที่จะทำออกมาเพื่อวางจำหน่ายในวงกว้าง มีค่าตัวเป็นมิตรมากกว่าเดิม และอาจจะมีตำแหน่งการตลาดที่ใกล้เคียงกับคู่แข่งในคลาสกลางรุ่นอื่น และล่าสุดก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่แอดมินฟอร์ดวิเคราะห์เอาไว้จะถูกต้อง เนื่องจากมีการค้นพบว่า Honda ได้ทำการจดสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าแยกกันไว้ สอง ชื่อ นั่นก็คือ V three R ซึ่งเป็นชื่อที่เราได้เห็นกันไปก่อนหน้านี้ และ V three R e-compressor ซึ่งนี่ก็ทำให้เรารู้ว่าในอนาคตจะมีการแยกพื้นฐานนี้ออกเป็น สอง รุ่น นั่นก็คือรุ่นที่ไร้ระบบอัดอากาศไว้จำหน่ายในวงกว้าง และรุ่นที่มีระบบอัดอากาศ เพื่อเป็นการโชว์เทคโนโลยีขั้นสุด แต่คำถามที่ตามมาคือ Honda จะวางตำแหน่งการตลาดของ V three R รุ่นหายใจธรรมชาติไว้แบบไหน แนวทางที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดพวกเรามองว่า Honda อาจจะพัฒนามันขึ้นมาเพื่อแทนที่รถสปอร์ตยุคเก่าอย่าง CBR หกร้อย RR ที่เสียเปรียบคู่แข่งเครื่องใหญ่อย่าง Yamaha R เก้า Ducati Panigale วี ทู หรือ เค ที เอ็ม เก้าเก้าศูนย์ อาร์ ซี อาร์ นอกจากนี้เครื่องยนต์สูบน้อยลูกโตยังเอามาประยุกต์ใส่ในรถสไตล์อื่นได้หลากหลายมากกว่าเครื่องยนต์แบบรอบสูง สี่ สูบเรียง แปลว่าในอนาคตพวกเราอาจจะได้เห็นรถสปอร์ตเปลือยหรือรถแอดเวนเจอร์ที่ใช้เครื่องยนต์แบบ สาม สูบ V ลูกนี้ก็ได้ เรียกได้ว่าอนาคตของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสกลางนั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง จากที่ก่อนหน้านี้ทุกคนต่างก็คิดว่ารถกลุ่มนี้กำลังจะสูญพันธุ์ กลายเป็นว่าพวกเราจะได้เห็นรถรุ่นใหม่ที่มีความหลากหลาย และใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีกว่าเดิมมาแทนที่ เพราะไม่นานมานี้ก็มีข่าวลือว่า Suzuki ก็อาจจะกำลังซุ่มพัฒนารถกลุ่มนี้อยู่ด้วยเหมือนกัน หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย